สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ กลับมาพบกับคุณครูนะครับ กับรายวิชาหน้าที่พลเมืองเนาะ วันนี้นะครับ สองทับสอง จะเจอกับครูนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมวันพุธนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วน สองทับหนึ่ง จะเจอครูนะครับ วันที่ สิบ สิบสอง อ๋อ แต่วัน สิบสอง วันหยุด โอเค นะครับ ก็เดี๋ยว สองทับสอง ก็เดี๋ยวยกไปเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้าไม่รู้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เนาะนะครับ อ่า เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวคุยกับ สองทับหนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ สองทับสอง เดี๋ยว เอ้ย สองทับสอง ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อย สองทับหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็น เป็น เป็นชั่วโมงถัดไปนะครับ อ่า วันนี้คุณครูจะพูดนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองต่อ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เนาะ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ มีกฎหมายอะไรบ้าง กฎหมายง่ายๆนะครับ ไม่ ไม่เยอะมาก จำแค่หลักการเอาก็พอนะครับ ว่าแต่ละกฎหมายนั้นนะครับ มันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ อันแรกนะครับ กฎหมายเกี่ยวกับผู้เยาว์ ความสามารถของผู้เยาว์เนาะ ผู้เยาว์เนี่ยหมายถึงใคร ก็หมายถึงเรานะครับ เด็กที่มีอายุยังไม่ถึง บาง บางตำราจะบอกว่า สิบแปด ปี แต่บางตำราจะบอกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ถ้าถามว่าบรรลุนิติภาวะนี่เท่าไหร่ ก็จะเป็น ยี่สิบ ปี แต่ผู้เยาว์สามารถทำกิจกรรมหรือว่าทำแบบธุรกรรมอะไรบางอย่างได้ใน สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย สามารถทำได้แล้วนะครับ อย่างเช่นใบขับขี่ เอ้ย จริงๆใบขับขี่ตั้งแต่ สิบห้า มั้งนะครับ ถ้าครูจำไม่ผิดนะ แต่ว่าถ้าบรรลุนิติภาวะจริงๆจะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นิติกรรมที่ผู้เยาว์สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมโดยชอบธรรมจาก จากผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยหมายถึงผู้ปกครองหรือว่าคนที่ดูแลเรานะครับ อาจจะเป็นลุงป้าน้าอาใครก็ตามนะครับ อย่างเช่นเวลาเราประชุมผู้ปกครองเนี่ย คนนั้นมาก็คือผู้แทนโดยชอบธรรมเรา เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถเซ็นได้ จะต้องให้บุคคลที่มีอายุบรรลุนิติภาวะแล้วทำกระทำแทนเราได้นะครับ นิติกรรมคืออะไรนะครับ นิติกรรมก็คือเป็น เป็นการมุ่งหมายผูกพัน ให้มันเกิด ให้มันเกิดผลทางกฎหมายนั่นเอง ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของสัญญาอย่างเดียวนะ นะครับ สัญญามันจะพูดถึงในลักษณะของการมี ในเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือสัญญาถูกไหมครับ เออ แต่ว่าสัญญานี่ถือว่าเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่ง แต่นิติกรรมเนี่ยหมายถึงอย่างเช่น นักเรียนจะมาเซ็นรับเงินรับทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการเซ็นรับรอง มีการนำสำเนาบัตรประชาชนโน่นนี่นั่น นี่เขาเรียกว่านิติกรรม ก็คือมุ่งให้มันมีผลต่อกฎหมายนั่นเอง หมายถึงว่าพอเราเซ็นรับเงินไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับเนาะถ้าเราจะแบบบอกว่ายังไม่ได้รับเงินไปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลักฐานแล้วเราก็เซ็นเรียบร้อย เขาเรียกว่านิติกรรมที่มุ่งหมายให้มันเกิดผลทางกฎหมายนั่นเอง โอเคไหมครับเนาะ เข้าใจเนาะคำว่านิติกรรมนะครับ มันมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปรอผู้แทน นะครับ โดยไม่ต้องรอผู้แทนนะ ผู้แทนหมายถึงว่าไม่ต้องให้ผู้ปกครองมาดูแลแทนก็ได้ เราสามารถทำเองได้เลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือการกระทำที่เป็นสิทธิ์อันใดอันหนึ่งนะครับ เพื่อนะครับให้เป็นการหลุดพ้นจากหน้าที่อันใดอันหนึ่ง งงไหมนะครับ เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์แต่ฝ่ายเดียว ไม่มีฝ่ายเสียหายนะครับ อย่างเช่นรับสินทรัพย์จากผู้อื่นนะครับ ที่ไม่ได้ผูกมัดหรือว่ามีข้อข้อไอ้ข้อเงื่อนไขใดๆนะครับ หรือว่าได้รับการปลดหนี้จากเจ้าหนี้อะไรแบบเนี้ยเนาะ เราสามารถทำได้เองเลยไม่ต้องไปรอใครก็ได้นะครับ หลุดพ้นจากหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งก็อย่างเช่นว่า เราเป็นลูกหนี้เขาเออหรือว่าเราอยู่ในความปกครองของเขาที่ต้องดูแลโน่นนี่นั่นเขานะครับ เราสามารถเซ็นเพื่อที่จะออกจากตรงนั้นมาได้ ถ้าสมมติว่าตรงนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์แก่เรา เข้าใจเนาะนะครับสองก็คือกิจกรรมที่ต้องทำโดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นการรับรองบุตร ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปไปเป็นผู้เยาว์แต่ว่าไปไปมีบุตรไปรับรองบุตรไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าในกรณีที่ อ่าเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างเนาะในกรณีที่นาย A นาย A เนี่ยนะครับเป็นลูกนอกสมรสนอกสมรสคืออะไรก็หมายถึงว่าพ่อเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับกับแม่ อาจจะในกรณีที่ไม่ใช่ว่ามีเมียหลายคนนะครับมีเมียหลายคนก็อาจจะใช่อยู่อาจจะติดทะเบียนสมรสกับคนนั้นอ่าไม่สามารถเซ็นกับคนนี้ได้แต่เราเป็นเป็นลูกที่เกิดจากแบบแม่ที่ไม่ได้มีทะเบียนสมรสเราจะเราจะต้องมีการรับรองบุตรเพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ผู้เป็นพ่อของเรามีไว้ให้ นะครับนี่คือการรับรองบุตรนะ แต่ในบางกรณีเหมือนพ่อแม่บางคนนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบจดทะเบียนกันอยู่แล้วดังนั้นคุณพ่อเนี่ยจะต้องไปรับรองบุตรเพราะไม่อย่างนั้น เวลาที่พ่อมีอย่างเช่นมรดกโน่นนี่นั่นเนี่ยเราเราจะไม่ได้รับนะครับแต่ว่าแม่เนี่ยไม่ต้องรับรองนะถือว่าถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อแต่ว่า ก็คือแม่เป็นคนคลอดเราออกมาถูกไหมนะครับดังนั้นบุตรเนี่ยจะเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของแม่อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพ่อเนี่ยถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยพ่อจะต้องไปจด รับรองบุตรนะครับ โอเค โอเคกลับมา กลับมาใหม่นะครับ ทีนี้อันต่อมานะครับอันต่อมากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนอันนี้ก็ถือว่าเกี่ยวกับเราเนาะนะครับหลักเกณฑ์ในการขอทำบัตรประชาชนนะครับก็คือหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยก่อนนะครับ สัญชาตินะนักเรียนไม่ใช่เชื้อชาตินะครับสัญชาติกับเชื้อชาติต่างกันยังไงสัญชาติก็คือเป็นสิ่งที่มันสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเราไปอยู่ในประเทศหนึ่งๆนะครับอย่างเช่นอยู่นานแบบ หกถึงเจ็ด ปีเราอาจจะได้สัญชาตินั้นก็ได้หรือว่าเราไปแต่งงานกับคนต่างชาติเราอาจจะได้สัญชาตินั้นก็ได้คนคนต่างชาติมาแต่งงานกับคนไทยก็เหมือนกันเขาก็สามารถได้ได้สัญชาติไทยแล้วก็มีบัตรประชาชนได้นะครับเนาะแต่ถ้าเป็นเชื้อชาติเชื้อชาติเนี่ยหมายถึงว่าพ่อแม่เราพ่อแม่เราเนี่ยมีเชื้อชาติอะไรอย่างเช่นเป็นคนไทยเออเป็นคนไทยพ่อเป็นคนออสเตรเลีย เราก็อาจจะมีทั้งเชื้อชาติไทยออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราสามารถเขียนได้เลยนะทั้งทั้งทั้งสองอันหรือว่าเขียนแค่อันใดอันหนึ่งก็ได้ถ้าแบบเป็นลูกครึ่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนไทยก็เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยไปเลย เนาะอันนี้สัญชาตินะแต่ว่าบางบางกรณีนะครับสัญชาติเราจะเขียนเป็นสถานที่ที่เราเกิดอย่างเช่นเราไปเกิดอยู่นิวยอร์กอะไรแบบนี้เราก็ใช้เป็นสัญชาติอเมริกาไอสัญชาติอเมริกันอะไรอย่างอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เอ่อเราสามารถทำบัตรประชาชนได้ตั้งแต่อายุเจ็ดนะครับถึงเจ็ดสิบปีหลังจากเจ็ดสิบปีแล้วจะเป็นตลอดชีพ ตลอดชีพนะก็คือไม่ต้องทำอีกนะครับโอเคมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก่อนนะนะครับแต่เขาจะกำหนดไว้ก่อน ว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกี่วันอย่างเช่นสามสิบวันหรือเก้าสิบวันแต่น่าจะเก้าสิบวันนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะคือสามเดือนก็คือเหมือนกับว่าได้สัญชาติมาแล้วต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านสามสิบวันเอ้ยเก้าสิบวันนะครับผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประชาชนนะครับ ก็อย่างเช่นภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณรแต่เขาจะต้องมีบัตรบัตรประจำตัวพระนะครับก็คือไม่ต้องมีบัตรประชาชนเนาะ ทีนี้การขอมีบัตรประชาชนต้องทำยังไงบ้างนะครับก็คือยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ภายในระยะเวลาหกสิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่มีอายุครบเจ็ดสิบปีนะครับก็คือภายในระยะหกสิบวันนะนับตั้งแต่วันที่มีอายุเจ็ด เจ็ดปีก่อนเจ็ดปีก่อนหลังจากนั้นนับไปสองเดือนนะครับสามารถที่จะ ไปทำบัตรประชาชนได้หรือวันหกสิบวันหลังจากที่ได้รับสัญชาติไทยนะครับการยื่นขอเป็นบัตรใหม่ก็คือยื่นต่อเจ้าพนักงานอยู่ที่อำเภอเหมือนกันนะครับภายในระยะเวลาหกสิบวัน เหมือนกันนะครับนับตั้งแต่วันที่บัตรหายหรือว่าบัตรชำรุดหรือว่าหมดอายุนะครับเนาะสามารถไปทำได้เลยก็คือให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปทำนะครับโอเคต่อมานะครับกฎหมายบัตรประชาชนจบแล้วเนาะทีนี้กฎหมายเกี่ยวกับการมั่นครับการมั่นการแต่งงานการสมรสอะไรเหล่านี้เนาะเราเราจะพูดถึงในเรื่องประมาณนี้นะครับเนาะเรามาดูการมั่นก่อนการมั่นคืออะไรเราอาจจะเคยดูละครถูกไหมครับก็คือเป็นการสวมแหวนเป็นการ เป็นการมั่นแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะแต่งงานจะต้องมีการเข้าหอจดทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่นแต่การมั่นก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเอาเอาสินสอดมาวางไว้ก่อนแล้วก็ทำสัญญากันว่าจะแต่งงานกันในอนาคตนี่คือความหมายของการมั่นนะหมายถึงการทำสนธิสัญญาระหว่างชายหญิงว่าจะสมรสกันในอนาคตเมื่อมีการมั่นเกิดแล้วนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องสสามารถเรียกร้องค่าทดแทนได้อย่างเช่นฝ่ายชายนะครับเออฝ่ายชาย ไปมั่นกับคนนี้แล้วแต่ว่าจู่ๆเปลี่ยนใจไม่อยากจะมั่นแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องขอขอแบบริบของมั่นทั้งหมดแล้วก็ขอสามขอกับค่าชดเชยค่าทดแทนได้นะครับของมั่นนะครับของมั่นเป็นสิ่งที่ฝ่ายชายจะมอบให้แก่ฝ่ายหญิงเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการมั่นแล้วก็เป็นหลักประกันว่าจะสมรสกับผู้หญิงกับกับผู้หญิงคนนั้นนะครับโดยของมั่นเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของฝ่ายหญิงคนเดียวนะครับสินสอดนะครับสินสอดก็คือทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้แก่บิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองของฝ่ายหญิงเพื่อเป็นการตอบแทนในการสมรส เอออันนี้ก็คือวางไปก่อนนะครับวางไปก่อนเงื่อนไขของการมั่นนักเรียนจำไว้นะชายและหญิงจะต้องมีอายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ถึงจะมั่นได้ ถ้าเป็นผู้เยาว์การมั่นนั้นจะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาดังนั้นเมื่ออายุสิบเจ็ดปีแล้วนักเรียนก็จะต้องขอนะครับขออนุญาตผู้ปกครองก่อนผู้ปกครองต้องยินยอมนะครับถามว่าน้อยกว่าสิบเจ็ดปีมั่นแต่งงานได้ไหม ได้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นในกรณีที่ศาลสั่ง ศาลสั่งอย่างเช่นในกรณีที่ท้องก่อนอะไรแบบนี้นะครับสามารถที่จะแต่งก่อนหน้านั้นได้แต่ถ้าสิบเจ็ดปีเนี่ยในทางกฎหมายก็คือสามารถมั่นได้แล้วแต่ว่าผู้ปกครองต้องเซ็นยินยอมนะครับการมั่นจะต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหมายถึงว่าจะต้องเอ่อ ไม่ใช่ว่ามีเมียอยู่แล้วอะไรแบบนี้จะไปมั่นอีกมันก็ไม่ได้นะครับฝ่ายชายก็จะต้องส่งมอบของมั่นให้แก่ฝ่ายหญิงการมั่นถึงจะสมบูรณ์นะครับมีการส่งของมอบไอส่งมอบของก่อนนะครับเคสที่นี้ต่อมาการสมรสครับการสมรสก็คือการทำสัญญา ของชายหญิงว่าจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแตกต่างกับการมั่นเนาะการมั่นก็คือบอกว่าจะสัญญาว่าจะสมรสแต่ถ้าการสมรสก็คือจะสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยไม่เกี่ยวข้องทางชู้สาวกับบุคคลอื่นๆเลยซึ่งการสมรสนั้นจะสมบูรณ์ได้ต้องจดทะเบียนสมรสนักเรียนจำไว้นะพ่อแม่บางคนอาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาอาจจะมีเหตุผลโน่นนี่นั่นนะครับเนาะแต่ถ้าถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วลูกที่เกิดมาเนี่ยมันจะชอบด้วยกฎหมายทางบิดามารดาเลยพ่อแม่จะเป็นแบบได้รับผลประโยชน์เอ่อเราจะได้รับผลประโยชน์จากทางทั้งเขาทางพ่อทางแม่แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันพ่อจะต้องไปเซ็นรับรองบุตรถ้าไม่เซ็นรับรองบุตรเราจะกลายเป็นไม่ได้รับผลประโยชน์จากพ่อเข้าใจเนาะนะครับการสิ้นสุดการสมรสก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะครับหรือว่ามีการจดทะเบียนหย่าหรือในกรณีที่มีศาลนะครับพิพากษาให้การสมรสนั้นเป็นโมฆะนะครับเงื่อนไขการสมรส ชายและหญิงก็จะต้องมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เช่นเดียวกันกับการมั่นนะครับชายและหญิงต้องไม่เกี่ยวพันกันทางสายโลหิตเด็ดขาดโอเคเนาะ ชายหรือหญิงนะครับจะต้องไม่เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถหรือว่าวิกลจริตหมายถึงว่า ศาลสั่งนะวิกลจริตอย่างเช่นสติฟั่นเฟือนโน่นนี่นั่นหรือว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้จู่ๆก็มีคนมาจับให้มั่นอันนี้มั่นไม่ได้นะครับ ชายหญิงจะทำการสมรสได้ในขณะที่คู่สมมีคู่สมรสอยู่แล้วไม่ได้นะครับโอเคต่อมากฎหมายเกี่ยวกับมรดกนะครับมรดกเนี่ยเราจะพูดถึงในลักษณะของทายาทก่อนนะครับทายาทก็คือผู้ที่ได้รับมรดกตามกฎหมายมีอะไรบ้างนะครับทายาทจะแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือทายาทโดยธรรมสองก็คือทายาทโดยพินัยกรรมโดยธรรมก็คือไม่ต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ต้องทำเป็นพินัยกรรมเมื่อเราตายเมื่อเขาเมื่อเราตายปั๊บนะครับเหล่านี้จะได้รับมรดกของเราเต็มที่เลยแต่ถ้าเป็นทายาทโดยพินัยกรรมก็คือเป็นบุคคลอื่นๆที่เราไม่ต้องเขียนไว้กันเออเราเป็นไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ได้เป็นป้าข้างบ้านก็ได้เป็นใครก็ได้นะครับเนาะเราระบุไว้ในมรในพินัยกรรมเราสามารถมอบให้เขาได้เลยนะนะครับ แต่ถ้าไม่มีมรดกเราจะมาดูที่ทายาทโดยธรรมก่อนนะเออ มีทายาทโดยธรรมคือใครบ้างก็คือหนึ่งผู้สืบสันดานผู้สืบสันดานคือใครครับก็คือลูกหลานเหล่านี้คือผู้สืบสันดานโดยตรงนะ เออเป็นบุคคลที่จะได้รับมรดกก่อน แต่ถ้าไม่มีผู้สืบสันดานไม่มีลูกไม่มีหลาน เอ่อ ลูกหลานนะทีนี้หมายถึงลูกบุญธรรมด้วยนะ นับด้วยนะครับ เพราะลูกบุญธรรมนี่มีศักดิ์ศรีมีสิทธิเท่ากับลูกจริงๆทุกประการนะครับ แต่ถ้าไม่มีผู้สืบสันดานเนี่ยจะถัดไปเป็นบิดามารดา เออ นะครับ เราไม่พูดถึง เอ่อ คู่สมรสนะ คู่สมรสเนี่ยเป็น เป็นไทย เป็นเขาจะต้องแบ่งในเรื่องของสินสมรสอยู่แล้วนะครับ เนาะ มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากๆเนาะ แต่เรารู้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีบิดามารดาก็จะไปเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันก่อน แต่ถ้าพี่น้องร่วมบิดามารดาไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีก็คือแบบพ่อแม่เดียวกันนะครับ เป็นพี่น้องกันก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็นพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา หมายถึงว่ามีพ่อร่วมกันหรือว่ามีแม่ร่วมกันเฉยๆ เออ นะครับ อาจจะมีแค่พ่อร่วมกันแต่แม่คนละแม่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ แต่ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีก็จะไปปู่ย่าตายาย ถ้าปู่ย่าตายายไม่มีก็ค่อยไปลุงป้าน้าอา เข้าใจเนาะนะครับ เห็นไหมคู่สมรสนะครับที่จดทะเบียนทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์ในการรับมรดกเสมือนผู้สืบสันดานโอเคนะครับ เขาบอกว่าคู่สมรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมโดยแต่แต่จริงๆแล้วเอ่อเขาจะต้องในเรื่องของสินสมรสอยู่แล้วนักเรียนเนาะโอเคเนาะต่อไปก็คือทายาทโดยพินัยกรรมก็คือบุคคลที่เจ้าของมรดกระบุว่าจะให้ตามพินัยกรรมนะครับซึ่งเป็นใครก็ได้โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้เอาเอาไว้แค่นี้นะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเราเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวเราค่อยพูดในเรื่องของภาษีต่างๆนะครับที่ยังมันเหลืออีกนิดเดียวนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ โอเคคำถามนะครับ อืมคุยคิดไม่ออก อืม โอเค นิติกรรม อะไร ที่เกี่ยว ข้องกับ อะไร กับอะไรบ้าง ที่เราสามารถทำได้ด้วย ตนเอง เข้าใจเนาะอันที่ครูพูดเปิดมาสไลด์แรกเลยนะครับว่านิติกรรมอะไรบ้างนะครับคือมีอะไรบ้างที่ มีอะไรที่มันเป็นลักษณะไหนบ้างที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องแบบพึ่งพ่อแม่หรือว่าผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะ จงยกตัวอย่าง โอเคเนาะ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองอ่า บัตรประชาชนนะครับ สามารถ ทำได้ ตั้งแต่อายุ กี่ปี ถึงกี่ปีโอเคเนาะ <laughs> เข้าใจนะครับ ข้อสามครับ การมั่น หอมอานอมันมันไม่เอกมันมันไม่โทมั่น คืออะไร เออจงอธิบายนะครับ สามารถทำได้ตอน อายุกี่ปีโอเคเนาะ นะครับ สี่นะครับสี่ สี่ข้อแล้วกันเนาะ การอุ้ยไม่สี่ต้องห้านักเรียนไม่ได้การสมรสคืออะไร ทำได้ตอน อายุกี่ปีโอเคเนาะนะครับ และข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าโอเคข้อที่ห้าก็คือ ทายาท ตามกฎหมาย มรดกนะครับ แบ่งออกเป็น กี่ประเภทโอเคเนาะนะครับน่าจะโอเคเลยนะครับ ก็คือทายาทนะครับที่ครูบอกไปแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างเนาะนักเรียนก็อธิบายมาตามนี้นะครับเนาะห้าข้อนะครับนิติกรรมที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเองจงยกตัวอย่างมานะครับที่เราไม่ต้องพึ่งผู้ปกครองหรือว่าผู้แทนของเรานั่นเองนะครับบัตรประชาชนสามารถทำได้ตั้งแต่อายุกี่ปีถึงกี่ปีนะครับการมั่นคืออะไรอธิบายมาว่าความหมายของการมั่นคืออะไรนะครับและสามารถทำได้ตอนอายุกี่ปีการสมรสคืออะไรทำได้ตอนอายุกี่ปีนะครับแล้วก็ทายาทตามกฎหมายมรดกนะครับแบ่งออกเป็นกี่กี่ประเภทอะไรบ้างนะครับโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะนะครับสำหรับสองทับสอง สองทับสองเดี๋ยวครูสอนวันที่สิบสองด้วยได้ไหม <laughs> มันจะได้แบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเห็นโพสต์ก็แสดงว่าอ่ะครูสอนวันนั้นแหละนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่ที่ฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่าตอบคำถามคุณครูด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ